เฮ้ย อ้าว มารีน่า นี่คุณจะสอนแล้วเธอมายืนทำไมตรงเนี้ยกลับไปนั่งที่ไป
ค่ะ
ฮัลโหล ฮะ เหรอ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเอามืออุดไว้ รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง เอาล่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เลิกเรียนได้กลับบ้าน
อ้าว อาจารย์ครับ อาจารย์จะไปไหนอะครับ ยังไม่ถึงเวลาเลิกเลยนะครับ
ลูกครูกำลังจะคลอด
เอ้า
ไปแล้ว
อาจารย์มีลูกแล้วเหรอ
ไอ้ ให้คนข้างในก็ออกมาก่อนนี่มันจะเข้าได้ยังไง เดี๋ยว เอา ไงวะเนี่ย นี่ เป็นระเบียบกันหน่อย
อาจารย์
ฮะ
ทำอะไรจะทำอะไรอ่ะ
จะลงนะสิ
จะลง
ใช่
ลงกับพวกผมเนี่ยไอ้พวกนั้นไม่เป็นระเบียบพวกผมเป็นระเบียบ ไปไปไปอาจารย์ไป
ไม่เป็นระเบียบเลยพวกนี้
ไปเลยไปเลย
ไปไปไป
ไปผม
เร็ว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 
เอออาจารย์ก็รีบมาแล้วเร็ว อ้าว
อ้าว
ไปได้
ป้าเป้าทำไมทำอย่างเงี้ย ทำไมไปกดมันทุกชั้นเลยอ่ะ
เอาก็กดทุกชั้นเลยอาจารย์ลิฟต์มันก็เปิดทุกชั้นอ่ะ
มันได้มันเปิดทุกชั้นทำไมอ่ะก็ให้คนที่เขาแบบว่าจะลงชั้นไหนก็กดเฉพาะชั้นนั้นจะไม่ต้องไปกดให้เขาสิ
อาจารย์ใจเย็นๆจะรีบไปไหนเอ้ากินกล้วยก่อนเอ้า
ไม่กินโอ้โหจอดทุกชั้นขนาดนี้
อร่อยนะ แอะแอะไม่มีไม่มีไม่มี เฮ้ยใครกดลิฟต์เล่นวะ ยอด
ทำไมพวกเธอทำกันอย่างนี้ทำไมทำกับครูอย่างนี้ เอา มารีน่า นี่เธอมายืนทำไมตรงนี้อีกอะครูบอกให้กลับไปนั่งที่ไง
หนูเห็นอาจารย์นิ่งไปอะค่ะ
นิ่งไปนี่คิดว่าครูหลับเหรอ ยืนสอนอยู่เนี่ยเขียนเป็นตัวหนังสือเนี่ยคิดว่าหลับเหรอ ไปนั่งที่ เราจะมาเรียนกันต่อ เดี๋ยววันนี้ว่ากันถึงเรื่องมารยาทในสังคมอย่างแรกเลยนะที่ควรจะต้องจัดการนั่นก็คือเรื่องของลิฟต์ เวลาเราขึ้นไปในลิฟต์แล้วเนี่ยขออยู่อย่างหนึ่งว่าอย่ากด ชั้น เรียงกันมั่วหมดให้กดเฉพาะชั้นที่เราจะไปเข้าใจไหมปักเป้า
อาจารย์รู้ได้ไงวะว่าฉันชอบเล่นลิฟต์
อ่านะ อย่างที่สอง อย่างที่สองเรื่องของลิฟต์ เวลาลิฟต์ลงมาจอดแล้ว มีคนอยู่ข้างในเยอะ โดยมารยาทเราควรที่จะเปิดทางอยู่ช่องระหว่างสองข้างเพื่อที่ให้คนข้างในลิฟต์ออกมาก่อนคนข้างในลิฟต์ออกมาจนหมดแล้วเราค่อยเข้า เข้าใจไหม เข้าใจไหม
แล้วถ้าในลิฟต์เต็มอะคะอาจารย์ ทำไง
ถ้าลิฟต์เต็มถ้าลิฟต์เต็มเราก็เดินลงบันไดมันขึ้นลิฟต์ได้ที่ไหนล่ะเออนี่กวนครูเปล่ามารีน่า
หนูก็อยากรู้ค่ะ
อ่ะ แล้วถ้ายังไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวจะขึ้นกระดานกันให้ชัดๆเลยเรียนกันให้รู้เรื่องมันก็จะไปยากอะไรก็เหมือนกับการขึ้นรถเมล์ก็ให้คนลงเขาลงมาก่อนลงเสร็จแล้วเราค่อยขึ้นอ่ะ จับตาดูให้ดี ข้อที่หนึ่ง เรื่องของ ลิฟต์ ลิฟต์
ฉันว่าหลับอีกแล้ว
เอา มายืนทำไมกลับไปนั่งที่สิเอ๊ะบอกหลายครั้งแล้วนะเราอะ เอ๊ะทำไม ฮัลโหล ฮะ ว่าไงนะ เดี๋ยวอย่าพึ่งเอามืออุดไว้ก่อนเดี๋ยวกำลังจะรีบไปเดี๋ยวนี้ ครับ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  เอ้ย อ้าวทุกคน วันนี้เลิกเรียน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ครับอาจารย์ครับอาจารย์จะไปไหนครับยังไม่ถึงเวลาเลิกเลยนะครับ
ลูกครูกำลังจะคลอด ปักเป้า
ครับผม
จำไม่ได้เวลากินกล้วยเสร็จแล้วเนี่ยอย่าทิ้งเปลือกเรี่ยราดกับพื้น
ผมยังไม่ได้กินเลยครับอาจารย์
เดี๋ยวก็ทิ้งเชื่อ
แปลก